เปิดนาทีปฏิบัติการไล่ล่าสันติ ผู้ต้องหาหนีหมายจับ ยิงสวนตำรวจก่อนภรรยาก่อเหตุซ้ำ ปืนจ่อตัวเองข่มขู่ตำรวจ จุดเริ่มต้นเรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อ 27 กันยายน นายสันติ เจ๊อหลี อายุ 39 ปี อดีตนักมวยเงินแสน ร่วมกับนายสุธรรม ก่อเหตุลักทรัพย์บ้านพักหลังหนึ่งในพื้นที่เตาปูน ก่อนที่ต่อมาวันที่ 2 ตุลาคม ตำรวจติดตามจับนายสุธรรมพร้อมขยายผลออกหมายจับนายสันติเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม ในวันเดียวกับที่ถูกออกหมายจับเวลา 19 นาฬิกา พบนายสันติเดินทางออกจากที่พัก ลักษณะไหวตัวเตรียมหลบหนี โดยมีการยิงปืนสวนตำรวจที่กำลังเข้าจับกุมเพื่อเปิดทาง เวลาประมาณ 20 นาฬิกา พบชาวบ้านแจ้งมีคนร้ายบุกเข้ามาหลบซ่อนภายในบ้านหลังหนึ่ง ภายในซอยอินทามระ 29 แยก 1 พฤติกรรมคือมีการเคาะประตูและอ้างว่าเป็นตำรวจมาขอน้ำกิน 20:50 น.เจ้าของบ้านสามารถหลบหนีออกจากบ้านพร้อมแจ้งข้อมูลให้กับตำรวจ จนนำไปสู่การนำกำลังปิดล้อมตลอดทั้งซอย รวมถึงบ้านดังกล่าว ลักษณะปิดล้อม4ทิศ รวมถึงวางวงล้อมรอบนอกอีกชั้น ผ่านไปเกือบ 2 ชั่วโมง เวลา 22:30 น.รักษาราชการแทนผบ.ตร.นำทีมลงพื้นที่บัญชาการเหตุการณ์ เนื่องจากบริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่ชุมชน มีซอยแคบ การเข้าปะทะหรือประชิดตัวคนร้ายอาจทำให้ชาวบ้านโดยรอบไม่ปลอดภัย จึงตัดสินใจขออุปกรณ์เสริมใช้โดรนบินขึ้นที่สูงตรวจสอบหาตัวคนร้าย เวลา 23:30 น.มีเยาวชนเข้าแจ้งตำรวจว่าพบเห็นคนร้ายหลบหนีไปทางถนนใหญ่ เมื่อยืนยันแล้วชุดหนุมานกองปราบเคลื่อนกำลังเข้าช่วยผู้ที่อยู่ในบ้านที่เหลือได้สำเร็จ แต่ไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าคนร้ายหลบหนีออกไปตั้งแต่เมื่อใด เหตุการณ์ระทึกซ้อนขึ้นอีกเหตุการณ์เมื่อเวลาประมาณ 21 นาฬิกา มีการนำภรรยานายสันติเข้าเจรจาไก่เกลี่ยแต่ปรากฏว่าภรรยาเกิดอาการเครียดหยิบอาวุธปืนวิ่งออกมาพร้อมนำปืนจ่อหัวข่มขู่ฆ่าตัวตายโดยไปหลบอยู่บริเวณแยกสุทธิสารนับตั้งแต่เวลา 21 นาฬิกาไปถึง 2 นาฬิกาของอีกวันตำรวจใช้วิธีเจรจาเนื่องจากไม่มีตัวประกันแต่ภรรยานายสันติออกกลอุบายล่อให้ตำรวจนำรถมารับอ้างจะไปโรงพยาบาลก่อนอาศัยความมืดวิ่งขึ้นรถตำรวจ 191 นำปืนจี้ให้ขับไปส่งที่บ้านจังหวัดอุบลราชธานี แต่ระหว่างการเดินทางตำรวจใช้ไหวพริบสื่อสารภาษาถิ่นจนเกิดความเชื่อใจใจเย็นลงก่อนรถขับไปถึงพื้นที่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาภรรยานายสันติพยายามหลบหนีลงข้างทางก่อนตำรวจเจรจาปิดล้อมอยู่นานจนยอมให้จับกุม ผ่านมาเกือบ 24 ชั่วโมง นายสันติยังหลบหนีหายไปอย่างไร้ร่องรอย ล่าสุดมีการประกาศฝากถึงผู้ใดให้การช่วยเหลือให้ที่พักพิงซ่อนเร้น เสี่ยงถูกดำเนินคดีไปด้วย ส่วนตัวนายสันติจะจับเป็นหรือจับตาย ประเด็นนี้ขอปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด